ยายหนูอายุแปดสิบหกแล้วค่ะ ทำงานอยู่เลยค่ะ ยายหนูออกกำลังกายค่ะ เอ้ยอัดเงียบๆ อ๋อแอบอัดแอบเงียบๆอัดอะไรวะอัดแบบเงียบๆ ตอนนี้คุณยายหนูกำลังออกกำลังกายอยู่นะคะ <laughs> คุณยายหนูอายุแปดสิบหกแล้วค่ะ กำลังออกกำลังกายอยู่ค่ะ คนแก่ก็มีคุณค่านะคะ
แต่ไหมเนี่ย เพราะมันน่าถ่ายรูป
บายบายก่อนเร็วบายบายจะไปแล้วจะทำงานแล้ว
ฮะ
บายบายอย่างเงี้ย